ไม่ชิน ไม่คุ้นชินเลย รู้สึกกดดันตัวเองมากๆ ต้องใช้คำว่าแบบ เหนื่อยท้อ ท้อมาก ท้อแบบอยากกลับบ้าน
สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Rachen Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการไปเป็นทหารครั้งแรกนะครับ
Okay.
ว่าวันแรกที่เข้าไปนะครับเป็นยังไงบ้างต้องเจออะไรบ้างอย่างเงี้ยครับงั้นเราไป ฟังกันเลยครับสำหรับวันแรกนะครับที่ไปก็ไปรวมตัวกันที่อำเภอก่อนครับ แล้วก็อำเภอก็จะ พาเราไป ที่ศาลากลางจังหวัดนะครับ ไปแยกออกแต่ละหมวดก็จะแยกทหารเรือทหารอากาศแล้วก็ทหารบกออกนะครับ แล้วก็ ขึ้นรถ ผมขึ้นรถออกจากตัวจังหวัดประมาณ เที่ยงเศษๆนะครับ ไปถึงค่ายกรมหลวงชุมพรหรือนาวิกโยธินเนี่ยครับประมาณห้าทุ่มเศษๆได้นะครับ ไปถึงเขาก็ให้ไปนั่งนั่งรวมกันนะครับ แล้วก็ชี้แจงชี้แนะเกี่ยวกับ ข้อสงสัยต่างๆครับ แล้วก็เขาจะให้แยกแยกหน่วยออกเป็นสองหน่วยสอรฟนะครับ ต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งแล้วก็นยนาวิกโยธินนะครับ ซึ่งผมก็ ตกนาวิกโยธินนั่นเองเขาก็จะแยกเลขคู่เลขคี่อะไรเงี้ยผมก็จำไม่ได้ว่าเลขคู่เลขคี่นี่อยู่หน่วยไหน แต่แต่ผมเนี่ยตกนยครับ พอเลือกหน่วยเสร็จสรรพทุกอย่างเขาก็จะให้ไป ตรวจเช็คกระเป๋าว่ามีของผิดกฎหมายเข้ามาไหมแล้วก็ฉีดยากันบาดทะยักหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ไปในส่วนของ ลงทะเบียน ตามหมายหมายเลขที่เขาเขียนไว้ในข้อมือเรานะครับ ว่าเราจะตกกองร้อยไหนไปวัด หมวก เสื้อผ้ารองเท้าต่างๆครับ แล้วก็แยกย้ายเข้าเข้ากองร้อยพอไปถึงกองร้อยเขาก็จะให้ไป รับชุดต่างๆนะครับพอพอไปถึงก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยคุ้นชินเนาะเพราะว่าไปเจอเพื่อนมาหน้ากันหลายหลายตา แล้วก็มันมันไม่ชินด้วย เพราะว่าเราไปเราก็ไม่มีเพื่อนที่สนิทไปด้วยเพราะเพื่อนที่สนิทก็แยกไปอีกหน่วยหนึ่ง
Okay.
สำหรับเดือนแรกที่ฝึกนะครับ ก็คือภาคสาธารณะนั่นเอง ถือว่ามันเป็นการฝึกที่ เราไม่เคยพบเจอเนาะมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่การฝึกมันก็จะ เหนื่อยหน่อย แต่แต่ถามว่าสนุกไหมก็สนุกครับเพราะว่าได้ได้ฝึกร่วมกับเพื่อนๆเนาะก็ฝึกก็ หน้าดำ หน้าดำจากแดดเผาทุกอย่างก็คือภาคสาธารณะก็คือดำสุดๆ และพอฝึกจบภาคสาธารณะปิดภาคสวนสนามเสร็จเขาก็จะ ทำการแยกหน่วยอีกรอบนึงนะครับ ซึ่งผมแยกหน่วยผมก็ตกนาวิกโยธินเหมือนเดิมครับ
Okay.
ก็ ในส่วนของภาคนยหรือนาวิกโยธินเนี่ยครับผมก็ได้เข้าไปขายของที่ พี เอ ของกองร้อยครับ ก็ไม่ไม่ค่อยได้ฝึกเลยก็ว่าได้เพื่อนเข้าป่าเข้าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปขายของก็จะมี สลับกันไปฝึกบ้าง ฝึกยิงปืนฝึกอะไรอย่างเงี้ยครับถือก็ถือว่าในส่วนของภาคนยผมผมก็สบายนะครับ
Okay.
ครับในส่วนของลูกสาวนะครับที่มีข้อสงสัยในบางคนนะครับที่สงสัยว่าแบบเข้าไปนี้จะต้องแบบโดนแกล้งไหมจะต้องโดนล้อไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็คือไม่ต้องเป็นห่วงเลยก็คือเราเราเป็นอย่างนี้ก็คือเข้าไปเป็นอย่างนั้นเลยไม่ต้องแบบแอบเป็นผู้ชายเพราะว่าการที่เราเป็นอย่างนี้มันมันเอ็นดูเนาะเพราะว่าอยู่นั่นอยู่ในค่ายครูฝึกก็เอ็นดูเพื่อนๆก็ happy ต่างๆไม่มีใครแบบ
Okay.
มาบูลลี่เราหรอกเนาะถ้าเราเป็นอย่างเงี้ยเออก็สบายใจได้เลยว่าเข้าไปนี้ทุกคนก็คือเป็นกันเองไม่ไม่ไม่ต้องซีเรียสว่าจะต้องโดนล้อโดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเวลาอาบน้ำก็อาบกับเพื่อนปกติก็ไม่ไม่มีอะไรแกล้งแบบก็แบบมีแซวๆกันบ้างเนาะที่แบบเป็นลูกสาวลูกอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือไม่ไม่ต้องซีเรียสในในเรื่องนี้ก็คือในนั้นเขาไม่มีการแกล้งกันแน่นอนครับพอพอผมจบภาคนยหรือนาวิกโยธินนะครับในเดือนที่สองเขาก็จะทำการแยกหน่วยอีกเป็นรอบที่สองเพราะว่าถ้าใครตกนยก็จะได้แยกหน่วยสองรอบนะครับก็คือแยกหน่วยช่วงภาคสาธารณะแล้วก็แยกหน่วยช่วงภาคนยซึ่งแยกการแยกหน่วยในภาคนยของผมก็คือผมตั้งใจไว้ว่าจะต่อจะลงต่อที่นาวิกโยธินฝึกเป็นครูฝึกอะไรเงี้ยก็รายชื่อก็เข้าเรียบร้อยแล้วแต่แต่พอรายชื่อออกมาแยกหน่วยอย่างเงี้ยผมก็ตกทหารราบแต่แต่แต่ทหารราบไหนอันนี้ผมขอขอไม่บอกแล้วกันเนาะก็คือใจก็แป้วแหละไม่ได้ก็คือรายชื่อเราไม่ได้ตกตามที่เราต้องการไว้ก็คือผมตกที่ทหารราบพอย้ายหน่วยไปผมก็ต้องไปเริ่มต้องใช้คำว่าเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยก็คือมันมันไม่เหมือนนยเนาะความเป็นกันเองความคุ้นเคยความคุ้นชินต่างๆก็คือล่มสลายหมดเริ่มนับหนึ่งใหม่เข้าไปอยู่ค่ายทหารราบของทหารราบวันแรกนะครับก็คือไปไปเจอเพื่อนนั่นแหละที่ที่แยกมาจากนยก็เพื่อนเพื่อนใหม่หมดนั่นแหละไปถึงก็ต้องใช้คำว่าไม่ชินไม่คุ้นชินเลยรู้สึกกดดันตัวเองมากๆแล้วพอมาอยู่ในช่วงของการฝึกก็คือฝึกหนักฝึกหนักมากฝึกหนักถึงกับแบบฝึกหนักมากแล้วก็แดกหนักมากเหมือนกันต้องใช้คำว่าแบบเหนื่อยท้อท้อมากท้อแบบอยากกลับบ้านอย่างเงี้ยครับก็บางบางวันเนาะมันอยู่ดีๆก็แบบร้องไห้ออกมามันหนักเพราะว่าช่วงช่วงภาคนยหนึ่งเดือนเต็มๆเราเราไม่ได้ฝึกเราไม่ได้ออกป่าหรือออกป่าอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปฝึกเหมือนเพื่อนแต่พอมาอยู่ในจุดนี้จุดของทหารราบมันต้องเริ่มฝึกใหม่ฝึกต่างๆเลยตากแดดตากลม คุกล้มลุกคลุกคลานต่างๆผมต้องฝึกใหม่หมดเลยเนาะการปรับตัวมันก็ยากหน่อยแต่พออยู่ไปนานๆมันก็เริ่มคุ้นชินขึ้นเนาะเกี่ยวกับพวกพี่ๆพวก ข้าราชการต่างๆก็เริ่มคุ้นชินก็รู้สึกว่า เริ่มอยู่แล้วมันไม่กดดันตัวเองและแต่แต่กดดันต้องใช้คำว่ากดดันน้อยลงมากมากกว่าเนาะต้องใช้คำว่ากดดันน้อยลง ก็เริ่มรู้สึกคุ้นชินแล้วก็ในส่วนของปล่อยกลับบ้านเขาก็จะ ปล่อยพักสองชุดชุดแรกก็กลับก่อนอย่างเงี้ยครับพวกผมกลับชุดสองก็ต้องอยู่ฝึกต่อก่อนอย่างเงี้ยครับแล้วก็เพิ่งเพิ่งได้ปล่อยมากลับบ้าน กลับมากลับบ้านมาเสร็จปุ๊บก็จะต้องกลับไปฝึกอีกกว่าจะขึ้นกองร้อยเนาะก็ก็เหนื่อยเหมือนกันอันนี้ก็ก็ขอฝาก กับหลายๆคนนะครับที่ที่ศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ที่จะ เข้าไปเป็นทหารใหม่ครับอย่างแรกที่ที่เตรียมไปหลักๆเลยก็คือต้องต้องเตรียมใจนะครับเตรียมใจที่จะ ต้องไปพบเจอในสิ่งที่เรา ไม่เคยได้เจอ แล้วก็ไปลองในสิ่งที่เราไม่เคยได้ลองในส่วนนี้นะครับสำหรับคนที่แบบเฮ้ย กดดันตัวเองว่าไปต้องฝึกหนักหรือเปล่าอันนี้ ก็คือต้องต้องฝึกหนักเลยเนาะไปเป็นทหารไม่มีคำว่าคำว่าสบายอยู่แล้วอันนี้ก็คือเราต้องเตรียมใจไปล้วนๆแต่แต่ยังไงก็ขอขอเป็นกำลังใจเนาะกับน้องๆรุ่นหลังที่จะ เข้าไปเป็นทหารใหม่อย่างเงี้ยครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับส่วน ส่วนตัวผมเองก็ ฝึกหนักเหมือนกันเนาะก็จะสู้ต่อไปจนถึงวันวันปลดเนาะก็จะสู้ไปจนถึงวันปลดไม่ว่าจะเจออะไรก็ต้องใช้คำว่าอดทนก่อนเนาะ ยังไงก็ ไม่มีอะไรมากก็แบบต้องใช้คำว่ามามามาแชร์มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าแบบเราเข้าไปไปเจออะไรบ้างอย่างเงี้ยเพราะว่าบางคนที่แบบยังไม่ได้เข้าไปอย่างเงี้ยเขาเขาอยากรับรู้เนาะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างผมก็มาเล่าในส่วน ของความรู้สึกของผมแล้วก็สิ่งที่ผมได้พบเจอผมก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ได้ฟังกันเนาะก็คือข้อข้อมูลที่ผมมามาเล่าให้ฟังประสบการณ์ที่เรา ที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็ก็จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันมันเยอะเยอะเหมือนกันผมก็ขอเล่าคร่าวๆแล้วกันครับยังไงก็ขอฝากช่อง
Okay.
Rachen Channel ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย